ครับผมผมวูดดี้จาก House Studio นะครับวันนี้ผมมีอะไรจะมานำเสนออีกนิดนึง นั่นก็คือเนี่ยนะครับเก้าอี้สตูลที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นแบบกล่องใส่เก็บของเป็นโซฟาเล็กๆไว้นั่งร่วมกับโซฟาที่เรามีเป็นโซฟาหลักได้ด้วยนะครับที่สำคัญผมชอบอย่างหนึ่งนั่นก็คือมันสามารถเก็บของได้ด้วยไม่ต้องประกอบอะไรให้ยุ่งยากนี่นะครับเป็นผ้าแบบ นิ่มๆมีฟองน้ำปูอยู่ข้างในนะครับเป็นผ้าแบบ เนื้อผมว่า texture มันมันดูโอเคนะดูดีนะ อ่ะเห็นไหม มันเป็นกล่องง่ายๆนี่แหละแล้วก็คือไว้นั่งเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถเก็บข้าวของได้ด้วย เนี่ยเนื่องจากบ้านผมมีข้าวของเยอะแยะมากมายเลยอุปกรณ์เครื่องมือช่างด้วย สวงสว่านลูกหมูยังมีเลย เนี่ยก็เอามาเก็บลงกล่องลงอะไรซะจะได้จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ผมเอาไว้ลองเป็นที่นั่งก่อนขึ้นเตียงสองชั้นผมได้ด้วยนะครับผมเนี่ยก็ มี สองสาม ตัวเอามาเรียงไว้ประกอบกับชุดโซฟาได้เลยนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ไปดูที่ description ได้นะนี่นะครับก็เอามาจัดเข้าคู่กับชุดโซฟารับแขกเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะเผื่อเพื่อนมาเพิ่มอะไรอย่างนี้เราก็ได้เอาเป็นที่นั่งเสริมได้ด้วยนะครับผมเห็นไหม ครบเลย เก็บของได้อย่างที่ผมบอกไว้นั่นเอง เจ๋งไหมล่ะ